อนุญาตมาที่น้องหมาก่อนดีกว่าค่ะ ตอนนี้โอ้โหเป็นปัญหาสังคมเลยนะคะสำหรับคนที่อยากจะเลี้ยงสุนัขแล้วพอเลี้ยงไปแล้วรู้สึกว่าโอ๊ยมันไม่ใช่อะมันอย่างนั้นมันอย่างนี้เอาไปปล่อยที่วัดค่ะล่าสุดนะคะที่จังหวัดนครราชสีมา มีการสร้างเรือนจำสุนัขแล้วค่ะโดยที่เรือนจำสุนัขอยู่ที่วัดศรีสุรโยธินนะคะตำบลสุรนารีอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา
เฮ้ย
โดยที่พระเสกสรรคเวสโกอายุ 66 ปี เจ้าอาวาสวัดศรีสุรโยธินเนี่ยนะคะท่านได้ก่อสร้างเรือนจำสุนัขแดนหนึ่งขึ้น โดยใช้เนื้อที่ประมาณ 200 ตารางวาค่ะ ก็พอคนผ่านไปผ่านมาเนี่ยนะก็แปลกใจ เพราะว่านอกจากจะมีป้ายติดไว้แล้วว่า เรือนจำสุนัขแดนหนึ่งรั้วเนี่ยนะคะยังเป็นรั้วกระแสไฟฟ้า
โอ้โฮ
ต่ำด้วย คือ พระลูกวัดอย่างพระ พานุศักดิ์อภิชาโนเนี่ยนะท่านก็บอกว่าเนี่ยคือจริงๆแล้วเนี่ยคนเนี่ยเอามาหมามาปล่อยวัดกันเยอะมากแล้วที่เยอะมากแล้วที่วัดมีการปฏิบัติธรรมดังนั้นที่ผ่านมาเนี่ยนะคะก็เลยมีสุนัขเนี่ยไปกัดคนที่มาปฏิบัติธรรม
อืมๆ
หรือถึงไม่กัดก็มีเสียงเห่าโวยวายคือทำให้คนที่ไปปฏิบัติธรรมเนี่ยไม่มีสมาธิ คือท่านก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นก็ติดไว้ให้เตือนใจเลยก็แล้วกันว่าเนี่ยเป็นเรือนจำสุนัขนะเตือนใจเตือนสติสำหรับใครที่อยากจะเอาสุนัขมาปล่อยอีกขอให้ดูนะว่าอันนี้มันคือเป็นภาระสังคมนะ ให้มีจิตสำนึกคิดให้ดีก่อนที่จะเลี้ยงไม่ใช่ว่าอยากจะเลี้ยงอยากจะได้มาก็ทำทุกวิถีทางให้ได้มาแล้วพอเลี้ยงแล้วไม่รักเขา
อืม
รู้สึกว่าเขาทำลายข้าวของหรืออะไรก็ตามและเอามาปล่อยปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะมีสุนัขอยู่ประมาณ24ตัวและในอนาคตท่านเจ้าอาวาสบอกว่าถ้าสมมุติว่ามีคนเอาสุนัขมาปล่อยอีกก็มีโครงการที่จะสร้างเรือนจำสุนัขแดน2ต่อในอนาคตค่ะ
ครับ
หาบาปจริงๆนะคนที่เลี้ยงแล้วไปปล่อยวัดเนี่ย
เออจริงๆก็คือเป็นที่อยู่ของสุนัขนั่นแหละเพียงแต่ว่าที่เรียก
ติดป้ายสะท้อนสังคมหน่อย
สะท้อนสังคมเสียดสีสังคมหน่อยนะครับ
ค่ะ
ไปที่สหรัฐอเมริ